สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายพามาชมบอน คอฟฟี่คัพ หรือว่าบอนห่อเงินห่อทอง น้องออกดอกค่ะ นานๆก็จะได้เห็นกันสักทีหนึ่งนะคะ เป็นตระกูลบอนที่หายาก แล้วก็สวยโดดเด่นมากเลยค่ะ เป็นไม้มงคลที่เป็นไม้ฟอกอากาศอีกด้วยนะคะ ใบค่ะ ใบจะห่อเป็นรูปถ้วยค่ะ เส้นใบเห็นไหมคะ ชัดเจนเลยค่ะ เป็นแบบร่างแหนะคะ สีม่วงดำค่ะ เชื่อกันว่าถ้าบ้านใดปลูกไว้ก็ช่วยป้องกันเงินทองรั่วไหล ยิ่งใบหอมมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเก็บเงินเก็บทองอยู่มากเท่านั้นค่ะ อันนี้คือดอกค่ะ ลองดูดอกนะคะ ดอกก็จะมีกาบเนี่ยค่ะ กาบค่ะ เป็นกาบห่อหุ้มสีเหลืองนวลๆค่ะ ส่วนข้างในก็จะเป็นดอกขนาดเล็ก อันนี้ยังไม่ได้คลี่ออกนะคะ กาบยังไม่คลี่ออก ถ้าคลี่ออกนะคะ ข้างในก็จะเป็นดอกเล็กๆค่ะ เป็นช่อ โดยมีดอกเพศเมียเนี่ยอยู่ส่วนล่างของดอกนะคะ และเมื่อดอกบานเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมอีกด้วยค่ะ มีความเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ออกดอกก็จะทำให้มีโชคลาภ แล้วก็ส่งผลให้มีเงินทองเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยิ่งดอกที่ออกมามีความงอกงาม งดงาม ก็ยิ่งจะทำให้ส่งผลทางการเงินที่เพิ่มพูนเป็นทวีคูณค่ะ คุณยายพามาชมนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านที่ได้ชมเนี่ยค่ะ ได้มีโชคลาภค่ะ มีเงินทองเพิ่มพูน กิจการรุ่งเรือง มั่งมีอุดมสมบูรณ์กันนะคะ ทุกท่านค่ะที่รับชมค่ะ เฮงเฮงค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ